ชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพร จำกัด ศูนย์จำหน่ายกระจายสินค้า ยอดขายกาแฟสำเร็จรูปให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ มากถึงปีละกว่า 140 ล้านบาท ตลาดผู้บริโภคยังต้องการสูง ทั้งภาครัฐเอกชน และชาวบ้านทั่วไป ถือเป็นผลิตภัณฑ์ประจำบ้าน และประจำสำนักงานไปแล้ว จังหวัดชุมพร ประตูภาคใต้ ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า มีพื้นที่ปลูกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ที่ผ่านมาจังหวัดชุมพร ได้มุ่งมั่นปรับปรุงพัฒนาให้กาแฟโรบัสต้า มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของตลาด เพื่อขับเคลื่อนมุ่งสู่การเป็นมหานครโรบัสต้า ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จากข้อมูลการผลิตกาแฟของจังหวัดชุมพร ปี 2566 พบว่ามีเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟรวม 57,729 ไร่ ได้ผลผลิตมากกว่า 5,000 ตัน ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำรายได้เข้าจังหวัดปีละมากกว่า 1,000 ล้านบาท สำหรับจังหวัดชุมพร กาแฟโรบัสต้า ถือเป็นแหล่งปลูกและผลิตใหญ่ที่สุดของประเทศ มีผู้ประกอบการธุรกิจ ผลิตภัณฑ์กาแฟผง กาแฟดำ กาแฟสด และกาแฟสำเร็จรูป ที่จัดตั้งในรูปแบบกลุ่มชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป ในรูปแบบต่างๆ อีกมากกว่า 20 แบรนด์ ส่งไปขายยังทั่วประเทศ ทำให้เกษตรกรในชุมชนมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ จากผลิตภัณฑ์กาแฟที่ทำออกมาจำหน่าย ชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพรจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 8/9 ถนนเอเชีย 41 หมู่ 8 ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ก่อตั้งมากว่า 40 ปี ถือเป็นองค์กรหลักที่เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าการเกษตรของเครือข่ายสมาชิกในจังหวัดชุมพร ทั้งการปล่อยสินเชื่อ จำหน่ายสินค้าการเกษตร อาหารดิบและอื่น ๆ ที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ปัจจุบันบริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินงาน ชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพร จำกัดมีนายสุรินทร์ ทองน้อย เป็นประธานกรรมการ นางสาวขวัญจิตแป้งอ่อน ผู้จัดการ ชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพร จำกัดกล่าวว่า ปัจจุบันรายได้หลักขององค์กรคือการขายส่งกาแฟ เกือบทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร มีทั้งกาแฟสำเร็จรูป กาแฟสด กาแฟผง ในรูปแบบของแบรนด์หรือยี่ห้อต่างๆ ซึ่งผลิตโดยกลุ่มเกษตรกร และเอกชนในพื้นที่จังหวัดชุมพร โดยมีชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพรจำกัด เป็นศูนย์กลางการจำหน่าย กระจายสินค้าไปยังเครือข่ายสหกรณ์สมาชิกภายในจังหวัด และทั่วประเทศ รวมทั้งห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไป สำหรับกาแฟที่ติดอันดับขายดีของชุมนุมสหกรณ์ชุมพรจำกัดได้แก่ กาแฟเขาทะลุ กาแฟถ้ำสิงห์ กาแฟเอสที กาแฟขุนกระทิง และกาแฟชุมพร มียอดจำหน่ายปีละประมาณ 140 ล้านบาท เฉลี่ย 1 เดือนจะจำหน่ายกาแฟได้ไม่ต่ำกว่า 11 ล้านบาท นางสาวขวัญจิตกล่าวว่า กาแฟที่ทำยอดการจำหน่ายได้มากที่สุด ได้แก่กาแฟเขาทะลุ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว ที่ผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรชาวสวนเขาทะลุ ซึ่งมีกาแฟสูตรสำเร็จรูป 4 in 1 ชนิดซองดำ กาแฟสำเร็จรูป 4 in 1 ชนิดซองแดง กาแฟสำเร็จรูป 4 in 1 เขาทะลุ double shot โดยทั้ง 3 ชนิดมียอดการขายสูงมาก ซึ่งรสชาติเป็นที่ชื่นชอบของคอกาแฟ
เป็น
มียอดการขายจากทั่วประเทศมากถึง 130 ล้านบาทสำหรับกาแฟสำเร็จรูป
นะคะ ชุมนุมสหกรณ์
ที่ทางชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพรจำกัดได้จัดจำหน่าย ยังถือว่ามีอนาคตสดใส และเป็นรายได้หลักขององค์กร แนวโน้มตลาดยังมีความต้องการสูง เพราะดื่มได้ทั้งชายและหญิง ดื่มได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ชาวบ้านทั่วไป เนื่องจากปัจจุบันกาแฟถือเป็นสินค้าประจำบ้าน ประจำสำนักงานไปแล้ว หากผู้ประกอบการรายใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่โทรศัพท์ 0816773302 และ 0831746849 โดยมีนางสาวสุนิสา สวัสดิ์จาด เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด
ค่ะก็ตอนนี้ชุมนุมสหกรณ์นะคะเป็นชุมนุมสหกรณ์จังหวัดชุมพรจำกัดนะคะประเภทเกษตรนะคะ ชุมนุมสหกรณ์ธุรกิจหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายนะคะจริงๆก็จะมีธุรกิจสินเชื่อด้วยนะคะมีสมาชิกทั้งหมดก็24สหกรณ์
อืม
นะคะแล้วก็ธุรกิจของชุมนุมก็จะเป็นในเรื่องธุรกิจสินเชื่อนะคะจำหน่ายสินค้าอาหารดิบนะคะเรื่องข้าวสารส่งให้กับเรือนจำนะคะที่ผ่านมานะคะแล้วก็ปีนี้ยังส่งให้กับเรือนจำหลังสวนอยู่นะคะแต่ว่าธุรกิจหลักๆจริงๆนะคะเป็นพระเอกของนางเอกของชุมนุมสหกรณ์เลยก็ในเรื่องตัวจำหน่ายกาแฟสำเร็จรูปนะคะ
อืม อืม
ก็จริงๆก็จำหน่ายทุกตัวนะคะที่เป็นของจังหวัดชุมพรนะคะทั้งของ เขาทะลุสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟนะคะถ้ำสิงห์นะคะคอฟฟี่ฟาร์ม
เป็นกลุ่มเกษตรกรใช่ไหม
นะคะแต่ว่าหลักๆเลยนะคะก็คือจะเป็นของกลุ่มเกษตรกรทำสวนเขาทะลุนะคะซึ่งเขาทะลุเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กาแฟ
อืม
3 in 1 ซึ่ง 3 in 1 ของเขาเนี่ยก็จะมี3ตัวนะคะ
อืม
เดิมทีดั้งเดิมเลยก็จะเป็นกาแฟ 3 in 1 เขาทะลุตัวสีดำนะคะผลิตรอบ2ก็จะเป็นตัวสีแดงเขาทะลุแดงนะคะที่ว่าถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เขาทะลุเขียวนะคะ
อืม อืม อืม
double shot เนี่ยจะเป็นเข้มข้นนะคะและตอนนี้นะคะก็มีกาแฟเกล็ดนะคะกาแฟเกล็ดก็จะเป็นซองที่ถุงซิปรูดนะคะแล้วก็ตักชงแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นซองเล็กๆอะค่ะนะคะขนาด50ซองด้วยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของกาแฟสดของเขาทะลุนะคะกาแฟสดนี่ก็จะขายดีนะคะส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มของที่ว่าคนที่ชอบกาแฟสดนะคะก็จะเป็นกาแฟคั่วบดคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนที่เราขายอยู่นะคะ
อืม อืม คือส่งไปทั่วประเทศ
ส่งไปทั่วประเทศนะคะเราก็จะมีเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดแล้วก็เครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศพร้อมทั้งห้างร้านเอกชนลูกค้าทั่วไปหน่วยราชการต่างๆนะคะที่มาเอาอยู่นะคะ
อืม อืม อืม
ในการจำหน่ายกาแฟเขาทะลุเนี่ยนะคะเป็นหลักเลยนะคะก็เดือนนึงตอนนี้จำหน่ายอยู่ประมาณเดือนละประมาณ11ล้านเศษ
ครับ
นะคะเฉพาะกาแฟ ทุกตัวนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือจะเป็นกาแฟเขาทะลุนะคะ
ปีนึงก็100 กว่าล้าน
ปีนึงก็ประมาณ 130-140 ล้านประมาณนั้นค่ะนะคะ
การตลาดเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าในเครือข่ายสหกรณ์เราเนี่ยก็จะกระจายไปได้เยอะมาก
อืม
เพราะว่าส่วนมากตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะจำหน่ายสหกรณ์หรือรับรองสมาชิกการประชุมใหญ่นะคะ หรือว่าเอาไปในงานต่างๆเนี่ยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะสั่งกาแฟของจังหวัดชุมพรเราค่ะเพราะว่าพื้นที่จังหวัดชุมพรเราอะนะคะ
แล้วมา
มันเป็น มีการชาวบ้านนะคะ ส่วนมากจะปลูกกาแฟ
อืม
โรบัสต้านะคะ โรบัสต้าจะอยู่ในพื้นที่ของทางจังหวัดชุมพรของเรานะคะ ก็เลยมีการผลิตสินค้าตัวนี้เข้ามา แล้วก็เลยเป็นตัวขายให้กับลูกค้าทั่วไปได้ แล้วตอนนี้เราขายระบบออนไลน์ด้วย
ครับผม
นะคะ ออนไลน์ลูกค้าก็เยอะค่ะ
อืม
นะคะ ก็จะเป็นลูกค้าสหกรณ์เครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าห้างร้านเอกชนเยอะนะคะ สุราษฎร์ก็เยอะนะคะ ประจวบก็เยอะ แล้วก็ทั่วประเทศเลยค่ะตอนนี้นะคะ
คือถ้ายังมีผู้สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ชุมนุม
ติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะจ้ะ
อืมมีเบอร์โทรอะไรไหม
นะคะ มีเบอร์โทรค่ะนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 081 677 3302 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ
อืม
เบอร์หนึ่งนะคะ ติดต่อหัวหน้าการตลาดนะคะ นางสาวสุนิสาสวัสดิ์จางนะคะ ก็คือน้องออยนะคะ น้องออยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 083 174 6849 ค่ะนะคะ นี่คือหัวหน้าการตลาด แล้วก็ ให้บริการกับลูกค้าทั่วประเทศนะคะ